ละพอแต่เปิดผ้ากัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วเว้ากันแล้ว มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งก่อนสินอนเนาะค่ะเนาะ หนูหนูลีน่าจัง นีน่าจังมานี่สิ หนูลีน่าจัง ลีน่าจังมานี่เร็วๆ อยู่นี่ไงโทรศัพท์น่ะ ตองโอ ลีน่าจังมานี่นั่นไง
อะไรคะคุณแม่
นี่กำลังจะทำคลิปอยู่ แต่มันแต่งหน้าคือลีน่าจัง
คืออย่างคะ
ถ้ามาพอเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งแดนเซอร์ซ้อมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลง มันจะติด ต่อเด้อ
เอาลิขสิทธิ์นะพี่
มาต่อเด้อว่าหันเพราะว่าว่าหันมันมีเพลงเข้าเนาะ
มันลิขสิทธิ์เด้
ได้ยินข่าวว่า
เขาเจ้าก็สิเปิดเพลงอีก
ทว งค่าหยังเจ้
ทวงค่าประกาศตั้งแต่มือไล่สดวันลอยกระทงเท่าเดี๋ยวนี้ว่าที่
จักบาท เขาค้างตัวจักบาท
5 บาท 5 บาทกับเงินได้พี่ฝากเข้าไปซื้อของด่วนๆน่ะนะบอเดเงินให้เฮาจักเทียให้เฮาออกก่อนตลอด
อ๋อ เอา
แล้วก็วีนเฮา
พี่น้องก็ให้อยู่เดะล่ะ
ให้20แล้วกันอันหยัง บินเซเว่นหั่นน่ะจะเอามาให้เฮาหยังมันแลกบ่ได้
เอา พี่คือสิทวงเงินน้องคักแท้
เขาด่าตลอด
เออ
พี่
เสียเฮาจกก่อนตลอดเลยแล้วก็วีนเฮาเฮาแล่นหัวปักหัวปังเขาเป็นแขกผู้มีเกียรติเฮากินหมูกระทะบักแซ่บหนึ่ง
น้องบ่ได้กินแหมพี่ เราก็ตัดค่าหมูกระทะออกไปเปรียงพี่
เอาหมูกระทะฟรีเขาจะมาเลี้ยงฟรี30ชุด
หือ
ได้กินกี่ชุด
ได้กินจักชุด
2ชุด
ที่เหลือ ที่เหลือ
เหลือสั่งตั้งหน่อยกินมื้อ
โตคือเว้าคักแท้พี่คือเว้าคักแท้พี่
เขาไม่ได้เบาค้างเขาเบาหน่อยๆนึง เขาไม่อยากเบาหลายดอก เขาไม่อยากเบาหลายดอกพี่
เจ๊ว่ารถทัวร์มาจอดแล้วบึ้ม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 
รถทัวร์ทัวร์เข้าเจ๊หอมเด้อ
รถทัวร์เด้อ
ทัวร์ช่างแต่งหน้ามาเข้าเจ๊หอมเด้อ
จะจ้างมาดูเด้อทางแต่งหน้านั่นเด้อ
เป็นหยัง เป็นหยัง
เขาจะมาจุบ
อี
แต่วันนี้ฉันกินอยู่ ก็ได้ประกวดน้ำกันเมื่อเสียจังไหนพี่ ก็ได้ขึ้นเมื่อเสียคนในทางใดสั่น
อย่าสมาหาเว้าพื้น
พี่กับผ้าเบาตัว
เอา
พี่เป็นคนเริ่มก่อนให้จังไหนสั่น
น้องบ่เคยพาเว้าเดะพี่
บอกพี่จะเมียจำใด
อืม
มีแต่เมียบักไงบักไง
<chuckles>
แต่บูรีเดี๋ยวบูรีเขาเสียดาเฮา
<chuckles> เขาด่าเดะ FC ก็มีเดะโต บ่แม่นแก้วน้ำเราบ่พี่
โอ้แก้วน้ำเพิ่นเป็นผลรุ่นพลาสติก
อันนี้น้องหอมเพิ่นอยากรู้ว่าแดนเซอร์ชื่อหยัง น้องหอมมาแต่ไสค่ะ
มาแต่ภูเวียงค่ะเป็นคนภูเวียงขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นโดยตรง
ค่ะ แล้วสาวนี่เดะ
ชื่อเรมาจากเพชรบูรณ์จ้า
โอ๊ย เบิ่งกล้องแหน่แม่เอ้ย
เขาจะกล้องอยู่ใดก็เหลี่ยมตามันนี่แมบๆเนาะแม่เอ้ย
หันมานี่ นี่
พี่นภาหนูเป็นตลาดเลยพี่
ชื่อเล่มาจากเพชรบูรณ์จ้า
แม่นผู้หญิงบ่นี่
บอจ้ากระเทยล้วนๆค่ะอยู่ที่บ่มีอีหยังเลยค่ะ
บ่ อีหล่าชื่อหยังลูก ฮะ แห้งๆดู
พี่
มาแต่ใส่ลูกฮัลโหลฮัลโหล พิษณุโลก
อีบักไก่ได้อี
ปาดมาไก่ละเอียดแล้วมาไก่ ฟังนั่น ฟังนั่นเขาบ่ต้องแนะนำเพราะว่าเขารู้จักหลายแล้วเออ
เฮ้ยมีแต่ปลาอยู่ในป่า มีแต่ปลา
แค่นี้แหละไปซ้อมเต้นก่อน
ไม่สิ
ฟังนั่นอยู่ในป่าลูกเขาว่าเขาจะเบาๆ ฟังนั่นอยู่ในป่า
ไม่ยกไม่ยกไม่เพื่อสัมภาษณ์นะมาจากไหน
ฟังนั่นออกมาจากป่าอันนี้สาวหยังนี่
ต่อเมสู
เสื้อเขียวๆนี่มาแต่เมืองโนนสะอาดอุดร
ได้เบิ่งแล้วก็ที่แปดเป็นอย่างซันเดย์ กูนี่บ่ต้องกูนี่บ่ต้องเข้ากลุ่มเนี่ยส่งให้กูเบิ่งกู
สาวใบโยกหัวโลก หน้าซีด
ในกูเสียเงิน
สาวใบโยกหัวโลกหน้าซีดแม่นบ่
กูนี่เครื่องแบบว่าบ่ต้องเสียเงินเข้ากลุ่ม
เอ้ยกะสิมาแก่งมาก ต้มเขาคักแน่เนาะพี่
ดาวเป็นดาวเพื่อนมึงจะมา ไม่ได้ซื้อเงาเถอะโอ้คือมักทายคนสบู่ ทายเขาเน่
เอา สาวนั่นก็อยู่ในป่า เราหัวขอบกับป่า
ลงป้ายว่าอะไรก่อน
ฮะ
ลงป้ายแล้วเขาว่าอะไรก่อน
แล้วหลงป่าหลงป่าอย่างกับเปิดสวัสดิ์แล้วต้องฟังเสียงนกว่าซ่านนี่คือสาวสั้นเดียว
อันนี้ไทยชิปหรือว่าอย่างน่ะ
ฮะ
คลิป
แนะนำแดนเซอร์
คลิปเลยสด
สวัสดีค่ะ
เขา
เป็นคลิปเลย
ชื่อน้อง
จะอยากรู้ว่าแดนเซอร์ซื้อหยังแน่
สวัสดีค่ะชื่อน้องปอไซค่ะอยู่บ้านปาปัดค่ะอำเภอ
ไม่ใช่แหละ
จังหวัด
ไม่ใช่แหละ บ่แม่นแหละ
เอาในเจอคนนี้คุณคิดว่าบ้านเหลือหรือว่าแมนตี เอา
เอา
แม่
ได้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 
เอา
เธอแกงแม่นบ่ลูก
เพื่อนเป็ดตะโดนเหรอแม่บอก
ความสุขเล็กๆน้อยๆเฮาว่างซ้อมเนาะเฮาก็เลยกัดกันเนาะหนูหนูหนูเสื้อแขนยาวคือบ่ไปออกแมวล่าหนูหนู
เสียกันยาวดูเสียกันยาว
หนูเสื้อแขนยาวคือบ่ไปออกแมวล่านำหมู่
เอาก็สิไปออกอยู่จ้า
คือว่าลอตเตอรี่หมดแล้วคือสิมาขายหยังขายหยังอีก ขาย
ลอตเตอรี่ขายหมดแล้วค่ะ
อย่ามาหาซ้อมคน
มาสมัครเต้น
โอ้ยจักสิเปิดให้หยังบุเพลงนั่น มันแฮ่งสิเข้า เฮาสต็อปไปก่อนเด้อ เฮาไปเบิ่งเพิ่นแมวล่าก่อน แนะนำส่ำนี้ล่ะเนาะเด็กน้อยว่างพู้นผู้ชายกำลังแกะครูต้องสุดหล่อสุดหล่อแฟนของใครก็บ่รู้ เฮาไปเบิ่งแมวล่าก่อน มาค่ะพี่น้องจากแดนเซอร์ไปแล้วเราก็มาเบิ่งเขาเจ้าออกแมวล่าเบื้องหลังแมวล่านะคะ ข้อยสิเลยสิตกคันแท
จะรู้แล้วว่าเห็นหลังบ่ได้เลยตัวน่ะ เอ้พออาเขาน่ะ เออเอาเด็ด
นางเอกจินตัวนี้หวัดดีค่ะกินข้าวกินน้ำไปล่ะแม่เอ้ยคือว่ากำลังสิลดความอ้วนความหยัง
สวัสดีค่ะ อุ้ย
บ่ต้องลดดอกส่ำนี้หุ่นดีแล้ว
อ้วนได้แม่
ไม่อ้วน
ใช่ไหม
เออ
หนูจะเชื่อครูปอนะคะ
ไม่ต้องไปอ้วน
ไม่ต้องไปอ้วน
เออ
โทรนำมากินตำไก่เออเอาเลยเอาเลยเพิ่นน่ะ
เอา พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ข้อยสิบ่เข้าไปถ่ายเพิ่นเดะ นี่ แมวล่าเพิ่นบ่ทันออกบ่
สามกินตอน9 โมง หลังเก่าวงมานี่จะคลิปโอ้โหนะ
นี่
แม่น
ข้อยสิเอาเบื้องหลังแมวล่ามาหมู่เจ้าเบิ่ง
คนบ่ตื่นก็จับขาแกงเอาเด้อเฮ้อตื่นตื่นตื่นสิได้
อุ้ยลีน่าจังเบิ่งลีน่าจัง ลีน่าจัง
เดินออกมานี่หน่อย
เราไม่เดินออกไป แมงจะเข้าหู
ไม่เดินออกมาหน่อยมันมองไม่เห็น โอ้ยมุมมืดก็มีพี่น้อง นี่ยูทูบเบอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ปาด
ให้เกียรติ ให้เกียรติแล้วนี่ปอใส่28
โอ้
ปอใส่28เด้อนี่
เอาบรรยากาศก่อน เขาได้
ก่อนจะไลฟ์นะคะ เพิ่นบ่ทันได้ไลฟ์บ่ เพิ่นเปิดกล้องไป ทันได้เปิดบ่
ขณะนี้เหลือเวลาอีก1 นาทีกับ18 วินาที
ผู้ใดถือกล้องก็สร้างข้อยก็สิถือของข้อยเชิด ถือใส่กันอันนี้ผัวข้อยพญาอาทิตย์
มีไม้พร้อมเนี่ย
<laughs> ข้อยมีไม้เด้อ
อาจารย์เบิร์ดกับสายซูมครับคุ้มเครื่องเสียงมานี่เพราะว่าสร้างมาบ่ทันหอด
อันนี้แฟนปอใส ตาต้ากับพี่เปาแฟนปอใสอันนี้พี่โบ
สร้างไปเลือกอ่านอบตกับพี่แอดมินสมหมาย
พี่โบแฟนปอใส
โทรมาหาว่าหัวจังหวัดโคราช
เอาพี่เปาก็เป็นผัวใหม่ปอใส
ท่านเดียวแต่ว่าตอนโทรหาก่อนว่าอยู่โคราชประมาณ
นี่
4-5 โมงแลงนี่แหละ
ขอบคุณพี่การชัยนะคะ FC หนูเพิ่มขึ้นเลยขอบคุณมาก
มา
ขอบคุณพระเอกทุกคนนะคะ ที่ให้หนูออกช่องนะ
ค่ะ
เพราะว่า FC หนูเพิ่มขึ้นเลยขอบคุณนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฝากติดตามช่องลอยได้เด้อครับเด้อ
เอาเป็นไงรอย
ช่องคู่ปอฝากติดตามช่องคู่ปอเนี่ยยอดกำลังขึ้น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพระเอกทุกคนเลย
ยอดกำลังขึ้น ช่องพระเอกเข็มเนี่ยบ่เป็นหยังครับเพราะว่ายอดหลายแล้วนะครับไปคู่ปอได้เด้อพี่น้องครับ
แมนค่ะแมน
ฝากพ่ออาทิตย์น้ำนี้นะครับเด้อ
ติดตามให้นางแน่เนาะ
ฝากแม่ติ๋มน้ำแน่
ฝากแม่ติ๋มนะเด้อติดตามช่องแม่ติ๋มด้วยนะคะ
ฝากช่องพ่ออาทิตย์น้ำนี้ตอนนี้มันก็ได้ขึ้นหลายมาได้ยากกินไล่ก็ได้จักครึ่งหนึ่งของเข็มก็ได้เด้อ
อยู่น้ำกัน
แม่นพี่น้องอาจารย์แม็กกี้
อันนั้นติดลบบนแล้วอันนั้น
เพิ่นขอกสินางทายมื้อเจ้าจั่งซี้ล่ะ
อันนั้นจะต้องโง่ถึงอันนั้นติดลบบนแล้ว
หนาวนะมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะแม่เนาะ
อันย่านหมอกมันลงเมื่อคืนนี่หนาว
มันยังไม่ดึก
ไม่เมื่อคืนหนาวกว่านี้นะมีลมด้วย
ติดลบบนแล้ว
คืนนี้หนาวมากเลย
แต่ว่ากัน
คืนมีลม
ดีเลยก็ดีเลย
วันนี้มันไม่มีลม
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมามามา
ว้ายๆๆบอดมาแล้ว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 
มาแล้ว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 
พอมาแล้วพอมาแล้วพอมาแล้ว
150,000มื้อนี้
มาได้แล้วเงินมา150,000กะว่าสิแจกอยู่ดอกบาง2,000 กว่านี่ล่ะพี่น้อง
พอมาแล้วพอมาแล้วพี่น้องพอมาแล้วพอข่อยมาแล้ว พอมาแล้วพอมาแล้วพอมาแล้ว ไปพี่น้องเบิ่งแมวล่าส่ำนี้พอหอมปากหอมคอ สวัสดีคุณพ่อกล้วยนะคะ
ไปถามเจ้าดิ เอาสารมาไหม
อ้าวบ่แม่นพ่อใหญ่กล้วยตอนนั้นข้อยจำชื่อเลา เอ้า ขอโทษหลายๆ ข้อยก็สิไปเบิ่งแดนเซอร์อีก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกับปอใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ปอใสเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้เด้อ เดี๋ยวสิมีคลิปดีๆมื้อนี้ขออภัยหลายๆพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ